ลูกอ๊อดอูวีอู วันนี้เสนอตอนกลุ่มสามสีแสนซน
อูวีอูวีอู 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 อูวีอูวีอูว้าว
หนังสือตกน้ำกบน้อยช่วยลุงนอนทีสิ
ลูกออสแสนดีดำน้ำช่วยคนช่วยหา
ลุงนอนดีใจที่ได้หนังสือคืนมา
พอถึงเวลาก็อ่านหนังสือดีๆอูวีอูวีอู อูวีอูวีอู อูวีอูวีอู อูวีอูวีอูว้าวอูวีอูวีอู อูวีอูวีอู อูวี
อูวิอู สวัสดี สีนินสีรุ้ง รอพี่นานหรือเปล่าจ๊ะ
รอไม่นานหรอกค่ะพี่สีเผือก
เฮ้ย เราสองคนกำลังคิดเลยว่าวันนี้จะเล่นอะไรกันดีเนาะสีรุ้งเนาะ นี่นี่นี่ทั้งสามคนน่ะ พวกเรามีอะไรจะอวดด้วยแหละ
และอะไรล่ะ
อืม ต้องเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นแน่นอนเลย
แล้วอะกากาแตมอ่ะมีชื่อกลุ่มแล้วนะจะบอกให้
ใช่ เราสองคนน่ะเพิ่งคิดกันมาได้เมื่อกี้นี่เอง
แล้วชื่อกลุ่มว่าอะไรล่ะจ๊ะ พูดพร้อมกันเลยนะกระแตมสามสองหนึ่ง
ตูนตามแรงฤทธิ์
ตูนแตมแรงเล็ก
ว้าว ชื่อกลุ่มเจ๋งจริงๆเลย อืมอืมเธอก็คิดชื่อกลุ่มเหมือนพวกเราสิจ๊ะ
จริงด้วยสิจริงด้วย เออเรามาช่วยคิดชื่อกลุ่มแล้วกันเถอะพี่สีนินพี่สีเผือก
อืม ก็น่าสนเนอะ แต่ว่าเราจะชื่ออะไรกันดีอะ นี่ พี่สีเผือกว่าไง
อ่าเรื่องแบบเนี้ยมันต้องใช้ความคิด เออ แล้วตูนแตมแรงฤทธิ์น่ะจะไปไหนกันเหรอจ๊ะ
ตูนตามแรงฤทธิ์คือเรากับกระแตมน่ะจะไปเก็บดอกไม้กันน่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
บ๊าย
บาย
บ๊ายบาย
บา ยโอวิโอ
อูวิอู เฮ้ยนี่นี่เราต้องรีบคิดชื่อกลุ่มให้ได้นะจะได้เอาไปอวดคนอื่นกัน
โอ้สีเรื่องก็คิดออกแล้วล่ะ เออเรามาตั้งชื่อว่าสีสันสวยใสเอาเปล่า
เฮ้ย นี่สีรุ้งพี่ว่ามันชื่อเป็นกลุ่มผู้หญิงล้วนมากกว่านะเนี่ย
กลุ่มเราอ่ะมีสามคนให้ชื่อว่าสามสหายดีไหม
โอ้ยพี่สีเผือกมันเชยไปอ่ะไม่เห็นจะเท่เลย ฮะเอาชื่อนี้ดีกว่าชื่อว่าลูกอ๊อดสุดซ่า
โอ๊ยไม่เอาหรอกชื่อเนี้ยมันดูน่ากลัวจังเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ว่าเอาชื่อนี้ดีกว่า สามสหายเป็นไงสีนิน
เฮ้ยไม่อ่ะของสีนี่น่ะเจ๋งสุดลูกอ๊อดสุดซ่า
ไม่ของสีรุ้งต่างหากสีสันสวยใส ฮึฮึใส่ชื่อของสีรุ้งเถอะ
เฮ้ยไม่เอาลูกอ๊อดสุดซ่าดิ
ไม่เอาไม่เอาสามสหายเจ๋งกว่า
ของสีรุ้งเจ๋งที่สุด
ของฉันเจ๋งกว่า
เอ้ยพี่ว่าไม่นะ
หลานทั้งสามทะเลาะกันอยู่ใช่ไหมขึ้นมาหาลุงหนอนหน่อยสิ
หืม
อ้าวงั้นพวกเราขึ้นไปหาลุงหนอนให้ตัดสินกันดีกว่าว่าชื่อของใครอ่ะเจ๋งที่สุด
อืมไปเลย
ทะเลาะกันเรื่องอะไรล่ะหืม
ก็พวกเราอ่ะกำลังคิดชื่อกลุ่มอยู่ครับ
แล้วตอนนี้เราคิดได้กันคนละหนึ่งชื่อแล้วครับลุงหนอน
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาชื่อไหนดีอะค่ะ
ลุงหนอนช่วยเลือกให้พวกผมหน่อยสิครับ
อืม หลานทั้งสามคน ลุงจะสอนอะไรให้หลานอย่างหนึ่งนะ การตั้งชื่อกลุ่ม ในกลุ่มก็ต้องช่วยกันคิดสิ ไม่ใช่ต่างคนต่างคิดนะหลาน
จริงสิเนาะ เราสามคนมาช่วยกันคิดชื่อใหม่กันดีกว่าดีไหม
อืมดีค่ะพี่สีเผือกเราจะได้ชื่อที่พวกเราทั้งสามคนน่ะชอบดีไหมคะ
อืมใช่ใช่ใช่พวกเราจะได้ชื่อกลุ่มที่เจ๋งที่สุดในบึงไปเลย
ขอบคุณครับลุง
ขอบคุณครับลุงหนอนในที่สุดพวกเราก็ได้ชื่อกลุ่มแล้วอูวิโอ
อูวิอู
เออวิเออเสียรึงชอบชื่อนี้จังเลย
ก็เพราะพวกเราช่วยกันคิดเนาะชื่อก็เลยถูกใจทุกคนเลย
งั้นพวกเราลองมาพูดชื่อกลุ่มพร้อมกันดีไหม
อื
เออ
ม
พร้อมนะทั้งสองคนชื่อกลุ่มของพวกเราก็คือ
สามสีแสนซน
สาม อูวิ
อูวิ โอ
เย้
นี่นี่นี่พวกเราว่าไปบอกคนอื่นกันเถอะเร็วเข้า
ได้เลยไปกันเถอะพวกเรา สามสีแสนซน
สามสีแสนซน เย้
เย้ พ่อครับ วันนี้พวกผมมีชื่อกลุ่มแล้วนะครับ
อืมชื่ออะไรล่ะลูกฮะ
ชื่อสามสีแสนซนครับ
อืมชื่อเพราะดีนะ ใครเป็นคนคิดชื่อกันล่ะลูก
ผมสีนินแล้วก็สีรุ้งช่วยกันคิดครับ
อืม <laughs> เอาละ วันนี้นอนได้แล้วนะลูก
ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับพ่อ
ราตรีสวัสดิ์จ้ะลูก หนึ่งในสมาชิกสามสีแสนซน เด็กๆทุกคน การที่เราจะทำงานอะไรสักอย่างเราต้องร่วมแรงร่วมใจแล้วก็สามัคคีกันนะ งานชิ้นนั้น ก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บ๊ายบาย
พี่เป็นหนุ่มโรงงานรองเท้า
น้องเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า
วันทั้งวันพี่ก้มหน้าก้มตาไม่เห็นเดือนตะวัน
ไม่เหมือนที่โรงงานของน้อง เช้าก็ร้องเพลงออกกำลังกาย พอได้ยืดเส้นสายก็หายเมื่อยล้าเย็บผ้าได้นาน
โรงงานของพี่ทันสมัย แต่แรงหัวใจเอาแต่ทำงาน
ส่วนของน้องนั้นเราอยู่กันอย่างชุมชน ขัดสนไม่ต้องดิ้นรนกู้ยืม เขาให้เปิดบัญชีออมทรัพย์ เก็บไว้สำหรับครอบครัวคนงาน เสาร์อาทิตย์เยี่ยมเยียนถึงบ้านช่วยเหลือเจือจานทั้งสังฆทานงาน
แหมโรงงานของน้องเนี่ยน่าทำงานนะพี่อยากไปทำงานด้วยจังเลยอะ
ก็มาเลยสิจ้าพี่
โครงการ Happy Workplace
มาช่วยกันสร้างที่ทำงานให้เป็นชุมชนแห่งความสุข กับโครงการ Happy Workplace โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์
อบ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 โอโออบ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 เอะเอะ ลูกกบ ลูกกบ ลูกกบร้องอบอบอบมองหาไม่พบแม่กบไปไหน แล้วเดินหลบหลบหลบ ข้างกอผักตบใหญ่ ลูกกบหัวเราะชอบใจที่มันได้พบหน้าแม่กบอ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 บ